อืมอุ้ยอุ้ย แดดซองไหนพูดสิพี่เจ อ่า สนุกใหญ่เลยนะ อ๋อนี่เขาเรียกว่าทราย ไหนเอาหินใส่รูยังไงใส่รู อ๋อใส่รูใส่รู ใส่รูใส่รู เต็มยัง อ๋อใส่รู พี่เจวัยหนึ่งขวบสี่เดือน กำลังจะหนึ่งขวบสี่เดือนในอีกไม่กี่วัน เล่นทราย อยู่กับอิฐบล็อกตรงนี้มาประมาณห้านาทีแล้วนะ เจ๊